ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายๆพี่น้อง ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งเส้นทางคือเก่าล่ะครับแต่ละมื้อละเว็นบ่พาเฮ็ดหยังดอก เนาะ ชีวิตคือการเดินทางการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิต นะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมยามทีมงานแถวกุมภวา เนาะก็เลยสิไป ศรีธาตุศรีธาตุ วังสามหมอแล้วก็สิไปสามชัย สามชัยไชยสมเด็จสมเด็จไปพู้นล่ะ นาคูนะครับ นาคูเขาวงกุฉินารายณ์ เนาะ แล้วก็สิเข้าโพนทอง บ่รู้ว่าสิฮอดจักโมงจักยามเนาะครับตอนนี้ รถก็รู้สึกว่า ติดขัดอยู่นะครับ ติดขัดจักหน่อยอยู่ เป็นรู้ว่าบ่สะดวกปานใด วังสามหมอศรีธาตุนะครับตรงไป เลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอกู่แก้วไปหนองหาน เนาะ เส้นหนองหานนี่กุมภวาหนองหานก็ลัดไปคำชะโนดเนาะครับ บ้านดุงใกล้ กุมภวาศรีธาตุก็ หมายเลขทางก็ ทางหลวงก็สองศูนย์สองสาม นะครับสองศูนย์สองสาม ส่งติดไฟแดงอยู่รถก็ส่งหลายอยู่ จักขาขึ้นขาลงนะครับแล่นสวนกันอยู่รถก็ได้มื้อนี้ เบิ่งเอารถพี่น้องมันเขาเจ้ามาแต่เที่ยวทาง คำชะโนดพู้น หลายอยู่ส่ำนี้ถือว่าหลายนะครับ นี่ขนาดเป็นทางเลี่ยงเดะนี่ นะครับทางเลี่ยง ผู้ใดก็อยากใช้แต่ทางเลี่ยงนะครับ ไปบ้านดุงไปคำชะโนด หนองหาน นี่ก็ได้อยู่ติ ติดคือกันนะครับติดทุกทาง
โอ้ย
ไหวบ่ล่ะเอาเอาบ่ไหว ชะลอไว้ก่อน ผมแกเอาอยู่เว้ย ด่ากันขาด โอ้ถนนดีพี่น้องเรียบ เรียบ นี่คือถนนสายสองศูนย์สองสามนะครับ เส้นศรีธาตุกุมภวาปีศรีธาตุนะครับเหลืออีกยี่สิบสี่กิโลฮอดศรีธาตุพี่น้อง บ่ไกล ข้างหน้าเฮานี่คือเป็นวงเวียนพิศวงเด้อพี่น้องเอ้ย ไปทางซ้ายไชยวานตรงไปเนี่ยศรีธาตุ เป็นวงเวียนแบบใดดอก บ่เคยมาก็เป็นว่าอยากนั่นอยู่ นะครับหลายแยกหลายแก่หลายมุมอยู่ เลยแยกวงเวียนพิศวงว่าถนนก็ยังดีคือเก่าอยู่พี่น้อง ตรงไปศรีธาตุนะครับ เลี้ยวขวาเนี่ยเป็นทางคันโท ศรีธาตุประมาณเจ็ดกิโล ว่ามันรถบรรทุกเซามีแล้วยังมีอยู่ ศรีธาตุเจ็ด ศรีธาตุเจ็ดกิโล
Give it to me like. I love you.
แซงคือส่งๆแล่นหันแล้วโอ้ล่ะ